เดี๋ยว เดินมา เดินมา ข้างบนเจดีย์เลยผม
โอ้คนนี้เข้มคือกล่อง
จองกี่หลักไหม
เอาพวกนอนนี่บ่ผม
อืม
เฮ้ย
อ่าถึงเส้นชัยแล้วคืนที่ห้า สุดยอด วันนี้นอนป่าช้า ใครจะจองกี่หลักก็ จอง ถือดีๆธงชาติถือดีๆธงถือดีๆ ถ่ายทอดสดไปอเมริกาเลยเนี่ย
แม่แม่ท่องบ่ตรง
ป้ายถือดีๆ ถึงเส้นชัยแล้วคืนที่สี่ที่ห้าที่มือเนี่ย นักรบกองทัพธรรมสามขา ย่างมา
ลาลงลาลง
อีกสามคืน
นี่ป้ายังไปนั่นอยู่
สุดยอดมืออื่นย่างไกลหรือมือเนี่ย ยี่สิบห้ากิโลมืออื่นเนี่ย
สันเพ่นวันไหน มื้อนี้วันย่างไปแล้วแม่พระอาจารย์
มันสางแก้ว
มื้อนี้วันย่างไปแล้ว
มือนี้แซมเปิลเบิ่งซื้อ เออสวยงามเลย อ่าเดี๋ยวไก่เอลดีหรอก เออไปแล้วฮอดอเมริกาแล้วไปแล้ว ย่างดีๆคือคนเอวส่งไร
เอา ก็ไปตามสภาพนั่นล่ะ ตามสังขารติแม่ ค่อยไปค่อยมา
สุดยอด นักรบกองทัพธรรม
ชัยโยชัยโย
อีกใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอึดใจเดียว สู้สู้ พรุ่งนี้ยี่สิบห้ากิโล ถึงช้าฉันก็ถึงเส้นชัยใช่ไหม ถึงฉันช้าก็ถึงเส้นชัย
ก็อยู่ที่ใจนี่แหละอะไรทุกอย่าง อะไรทุกอย่างก็อยู่ที่ใจ ใจสู้มันก็ไป
มื้อนี้นอนปลาซ่ามื้อนี้
จ้าปะ ไปบ่ซาเก่ากับหนีรถติ
แม่น
จ้า
สู้หรือไม่สู้ สู้สู้
ถ้าไม่สู้จะมา
เออ ถึงฉันช้าก็ถึงเส้นชัยเหมือนกัน
รถก็ไม่ ไม่ขึ้นค่ะเสียศักดิ์ศรี
นั่นละ นางเบิ่งใจเจ้าของ
ใจเจ้าของคอยดูไป
คุณเอาไปฮอดอเมริกาหรอ
อะไรสิฮอดสิ
ไปแล้ว
ไก่
ฮะ ตอนนี้มาพักที่วัดจตุรคาม เจดีย์ใหญ่ ตำบล ป่ามะนาว ญาติกระเป๋ากันเด้อ หูจักกระเป๋าเจ้าของ ญาติกระเป๋าผู้อื่นบ่ได้เด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเจ้าเป้าเอิ้นให้นางที่บาต้องแย่แย่ ดูดูเด้ใจ
กินแตะน้ำเนี่ยกินแม่มาน้ำ กินแตะน้ำเนี่ยกินแม่มาน้ำ กินแม่น้ำจนจังได๋นี่
อยากอายไงเฝ้าเบรกไว้ เมื่อเมื่อกล้าหันไปเบิ่งหน้าพระครูอยากอาย